สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวการใช้เตาปะ รุ่นขนาดใหญ่นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความเข้าใจกับกาวก่อนนะครับ กาวที่เราจะใช้ปะนะครับ กาวที่เราจะใช้ปะ ครับผมสำหรับกาวที่จะใช้ปะตัวนี้นะครับ คือกาวดำนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่มีกาวดำนะครับ สามารถ ซื้อน้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์นะครับ โดยตัดยางดิบแผ่นปะนี้นะครับ เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ผสมน้ำมันเบนซินเข้าไปนะครับ น้ำมันเบนซินเข้าไป ตัดยางดิบนี้นะครับ เป็นชิ้นเล็กๆ หรือขนาดพอเหมาะก็ได้นะครับ เป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้ แล้วก็หั่นลงไปนี้ แล้วก็ หาอุปกรณ์มาคนนะครับ และนี่ก็คือ ซี่รถจักรยานยนต์นะครับ แล้วก็คนๆให้มันเข้ากันนะครับ เพื่อที่จะมาทา ก่อนเข้าเตาปะนะครับ ผมมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ แล้วก็ มาร์กจุดที่เราจะทำการเจียหรือจะปะนั่นเองนะครับ มาร์กไว้ เพื่อที่เราจะปะให้มันตรงรูที่รั่วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้หินเจียนะครับ เจียปกติเหมือนคล้ายๆกับสติมรถกระบะครับ สติมเย็นรถกระบะก็ใช้ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ เจียพอประมาณนะครับ ประมาณว่าให้รอยที่เป็นคลื่นอยู่ในยางให้มันลบออกไปนะครับ ไม่ให้มีคลื่นก็พอ เจียเยอะเกินจะงานเข้านะครับ โอเคครับ เจียเสร็จแล้วก็ เอาฝุ่นออกนะครับ แล้วก็ถึงขั้นตอนทากาวนะครับ กาวที่ ผมพาผสมไว้เป็นน้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์นะครับ ผสมกับแผ่น ยางดิบนั่นเองนะครับ พอคนเข้ากันแล้วเราก็ทาเลย ทาเสร็จก็ประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือยางดิบนะครับที่เราจะใช้ปะ แล้วก็ลอกออกมานะครับ สำหรับแผ่นนี้ที่ผมลอกออกมาแล้วนะครับเราก็มาพับครึ่งเพื่อจะเพิ่มความหนานะครับสำหรับที่เราจะปะ แล้วก็ตัดประมาณสองชั้นครับ ตัดเสร็จแล้วก็ลอกตรงนี้ออกนะครับ นี่ครับเพื่อเพิ่มความหนาครับ แล้วก็แปะลงตรงนี้เลยก่อนจะเข้าเตาปะครับ โอเคครับรอขึ้นเตาปะ ครับผมสำหรับแท่นปะตัวนี้นะครับ ก็จะมีปลั๊กอยู่สองเส้นนะครับ จะทำความร้อนทั้งบนและด้านล่างนะครับ อันนี้ตอนนี้ผมจะเลือกใช้ เตาด้านบนนะครับสำหรับทำความร้อนด้านใน นี่แหละครับแล้วก็เสียบตรงนี้เลยครับมันจะมีที่เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กอยู่สองช่องนะครับ เสียบช่องไหนก็ได้ครับเพื่อทำความร้อน ตอนนี้เราก็เริ่มเสียบปลั๊กได้เลยนะครับนี่จะเสียบ เสียบก่อนกดสวิตช์ก็ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับแล้วก็ แล้วก็ตำแหน่งที่เราจะปะนะครับนี่นะครับกาวที่เรา ยางดิบนะครับ ยางดิบที่เราวางไว้ใน ในยางที่เราจะเตรียมปะเราก็ เอามาวางไว้บนแท่นเลยนะครับ นี่นะครับห่างมาจากนี้นิดนึง แล้วเราก็ค่อยกดตัวนี้นะครับ โอเคครับกดลงพอประมาณนะครับไม่ต้องกดแน่นมากครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเราก็มาเร่งไฟประมาณยี่สิบนาทีครับ นี่ครับพอเราเร่งไฟขึ้นไฟเขียวมันก็จะติดครับ ติดแล้วครับไฟเขียวเสียงนาฬิกากำลังเดิน
เอาลงให้
ประมาณยี่สิบห้าก็ได้ครับ
มันยังไงไปยัง กล้องกันนะ
ครับผมนี่ก็คือตำแหน่ง ตำแหน่งที่เรากดลงไปนะครับ ให้มันตรงตำแหน่งที่เราวางแผ่นปะ แผ่นปะยางดิบนะครับ ตำแหน่งตรงกลาง
ดูผลงาน
อันนี้ก็คือตรงที่เรากดให้ไฮดรอลิก ตรงนี้มันลงกดลงมานะครับกดขึ้นกับกดลง ถ้าดันไปฝั่งนี้จะเป็น เอาขึ้นครับ
นี่คือผลงานครับ
ฝั่งนี้จะเป็นดันลงครับ
ลง งาฮะตัวไรบ่ได้บ่ได้ยินเสียง ตัวได้ดีงาออกงาบอกเลยแหม
นี่ครับตอนนี้ไฟเขียวก็ติดอยู่นะครับ สำหรับนาฬิกาก็กำลังเดินติ๊กตักติ๊กตัก
ถึงทั้งถึง
นี่นะครับประมาณยี่สิบนาทีก็ได้ครับแต่ผมจะตั้งประมาณ ประมาณสามสิบ สามสิบหรือยี่สิบห้าก็ได้นะครับพอประมาณ ได้ทุกอย่างนะครับความร้อนขนาดนี้ แต่ที่แนะนำนะครับเราไม่ต้องกดลงมากนะครับตรงนี้ ตัวแป้นกดลงกดลงพอประมาณครับ ถ้าเกิดกดลงเยอะอาจจะผลข้างเคียงก็คือยางอาจจะบวม บวมไวกว่าปกตินะครับ ผมมาถึงขั้นตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ โดยเราจะสังเกตตรงนี้นะครับ จะมาที่ศูนย์พอดีเสียงกระดิ่งจะดังปิ้งเลยนะครับแล้วก็ไฟเขียวก็จะดับลงนะครับตรงนี้ เราก็มาทำการถอดยางออกมาจากแท่นปะนะครับ นี่ครับ ระวังหน่อยนะครับมันอาจจะเกิด อาจจะลวกมือได้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ที่เราเอาออกเตาเมื่อกี้สดๆร้อนๆนะครับ เอาเป็นว่า เสร็จขั้นตอนการใช้แท่นปะ เตาปะรุ่นใหญ่นะครับ ขอบคุณมากครับ ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ